สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับโบอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะโบจะมาแนะนำทริคดีๆนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ในการเลือกเปลให้กับน้องๆนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ จะต้องสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ แล้วก็ต้องใช้งานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะต้องปลอดภัยกับน้องๆนะคะ ไม่ระคายเคืองแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้โบขอแนะนำนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ Chicco Baby Hug 4-in-1 นะคะ ตัวนี้เป็นเปลนอนสำหรับน้องๆค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆแรกเกิดจนถึง 36 เดือนเลยนะคะ และก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้ถึง 4 รูปแบบค่ะ แต่ว่าจะปรับเปลี่ยนแล้วออกมาเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวโบจะทำให้ดูแบบเห็นภาพจริงๆกันเลยค่ะ Chicco Baby Hug 4-in-1 ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับบาร์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แล้วก็ยังมีเพลงกล่อมนะคะถึง 6 เพลงค่ะ แล้วก็ยังมีไฟและของเล่นสุดน่ารักนะคะ อีก 3 ชิ้นค่ะ เพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินให้กับน้องๆ ยามพักผ่อนอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีผ้าตะข่ายรอบๆค่ะทำให้สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ น้องๆ ก็จะไม่ร้อนแล้วก็ไม่อบด้วยค่ะ มาดูที่ล้อกันบ้างนะคะ ล้อทั้ง 4 ล้อค่ะ สามารถหมุนได้แบบ 360 องศานะคะ แล้วก็มีที่ล็อกล้อทั้ง 4 ล้อค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการปรับเปลี่ยน 4 รูปแบบของเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนออกมาแล้วจะใช้งานได้แบบไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่แบบที่ 1 ค่ะ เป็นเปนอนนอนราบแบบนี้เลยค่ะ และรูปแบบที่ 2 นะคะ ก็คือสามารถปรับพนักพิงได้ถึง 3 ระดับค่ะ นี่นะคะ ระดับที่ 1 ค่ะ แบบนั่งแบบนี้นะคะ ระดับที่ 2 ค่ะ แบบเอนนะคะ และระดับที่ 3 ก็คือนอนราบนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปแบบที่ 3 นะคะ ก็คือสามารถปรับให้เป็นโต๊ะทานข้าวได้ค่ะ เดี๋ยวโบจะทำให้ดูนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือนั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับความสูงได้ค่ะ ให้ได้ระดับที่เราต้องการนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ และแบบที่ 4 นะคะ ก็คือสามารถปรับให้เป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ โต๊ะทานอาหารว่าง หรือว่าโต๊ะเขียนหนังสือของน้องๆได้ค่ะ เวลาปรับความสูงนะคะ เพียงแค่ใช้เท้าค่ะ เหยียบลงไปนะคะ ที่ปุ่มสีเทาด้านหลังตรงนี้ค่ะ กึกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาให้ได้ระดับที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ตัวนี้โบคิดว่านะคะ ตอบโจทย์ทุกๆการใช้งานนะคะ ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ Chicco Baby Hug 4-in-1 ค่ะ เอาเป็นว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจค่ะ สามารถเข้าไปชมเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ Facebook ค่ะ Chicco Thailand นะคะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Official ค่ะ @Chicco Thailand นะคะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นการใช้งานสินค้าตัวไหนจาก Chicco ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ